สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ Swap Crowd1 Reward นะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าของ Crowd1 Back Office นะคะ เมื่อเข้ารหัสตัวเองเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ ก็จะพบกับปุ่มของการ Swap Info ตรงนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มสีฟ้านะคะ Swap Info หลังจากนั้นนะคะ หน้าต่างจะปรากฏให้เราเป็นหน้าต่างของ Crowd1 Reward นั่นเองนะคะ ก็จะมีคำอธิบายนะคะ ขอให้เราอ่านรายละเอียดคำอธิบายข้างบนให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าสำหรับผู้ที่ถือรางวัล Crowd1 หรือว่าผู้ที่ถือ Crowd1 Reward หรือภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า Crowd1 Reward Holders นะคะ หลังจากที่เราประกาศยกเลิกโปรแกรม Crowd1 Reward ทางเราได้พิจารณากันกับบริษัทหลายแห่งเพื่อสร้างโอกาสใหม่จาก Crowd1 Reward ของคุณ เรามีความยินดีที่จะประกาศว่าเราประสบความสำเร็จในการระดมการพิจารณาอย่างรอบคอบกับ Digital Partner Network PLC of London หรือ DPN ซึ่งจะทำการเสนอขายหุ้นในบริษัทเพื่อแลกกับรางวัลของคุณ www.digitalpartnernetwork.co.uk เป็นเครือข่ายดิจิทัลที่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรและเป็นเจ้าของโดยอิสระ สหราชอาณาจักรก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ เพื่อดำเนินการการรับหุ้นของคุณในกรุณากดลิงก์ด้านล่างก็คือลิงก์อันนี้นะคะ และทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงบนโทรศัพท์มือถือของคุณ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ของสมาชิก ที่คุณจะมีสิทธิ์ได้รับหุ้นของคุณจากแอปพลิเคชันนี้ หลังจากนี้ทางแอปพลิเคชันจะมีข้อกำหนดเพื่อระบุตัวตนอย่างง่าย วงเล็บ KYC ซึ่งเนื่องจากมาตรการเข้มงวดของการรักษาความลับ รวมถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญและความปลอดภัยต่างๆ ทางเราประสงค์ให้คุณดำเนินการในส่วนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมี KYC ที่ถูกต้องใน Crowd1 เพราะเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่สามารถทำการแบ่งปันระหว่างบริษัทได้ นี่จะเป็นครั้งแรกที่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ DPN ร่วมกับบริษัทในอุตสาหกรรมการเงินรวมถึง Multi Wallet ซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะเข้ามา plug in กับ Crowd1 นั่นเองนะคะ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้าย และเราประกาศแจ้งให้ผู้ถือหุ้น DNP ได้ทราบในไม่ช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะที่เราควรอ่านนะคะ ควรรู้เกี่ยวกับ สำหรับทุกคนที่มีการถือ Crowd1 Reward เอาไว้นะคะ ทีนี้ก็จะมีข้อความนะคะ โปรดทราบนะคะ โปรดทราบ คุณต้องใช้ที่อยู่อีเมลเดียวกัน ในการลงทะเบียน ในแอป DNP ที่คุณใช้อยู่ เพื่อที่จะสามารถทำการแลก ของรางวัลได้นะคะ ที่อยู่อีเมลอันนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นอีเมลที่ถูกต้องนะคะ หากของใครไม่ถูกต้องก็ขอให้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะคะ อ่านอีกนิดนึงนะคะ ก็คือข้อจำกัดความรับผิดชอบ ในกรณีที่มีความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันภาษาอังกฤษและเวอร์ชันแปลนะคะ เวอร์ชันภาษาอังกฤษจะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกว่า ก็คือ ข้อความด้านบนที่เราอ่านนะคะ เขาก็จะยึดที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นหลักนั่นเอง แต่ถามว่าภาษาไทยอันนี้ก็แปลได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะ เราก็จะทำการกดลิงก์นะคะ ปุ่มสีฟ้า อันนี้เลยนะคะ หน้าต่างก็จะ ล็อกอินนะคะ ไปที่ Digital Partner Network นะคะ หรือว่า DPN นั่นเองนะคะ ก็บอกว่า Welcome to DPN นะคะ อันนี้เราก็จะต้องกด Register ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ Username Password นะคะ เมื่อใส่ Password นะคะ แล้วก็ ใส่ Confirm Password ก็คือ Password เดิมนะคะ ใส่ 2 ครั้งนั่นเองนะคะ ให้กดเครื่องหมายนะคะ ปุ่มสีเขียว Continue นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลตนเองนะคะ เป็น first name surname ก็คือชื่อนามสกุลนะคะ ประเทศนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น postcode คือ รหัสไปรษณีย์นะคะ email address วันที่วันเกิดนะคะ แล้วก็ phone number นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ create account นะคะ ให้เรียบร้อย เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานะคะไปกดคำว่า create account นะคะ ข้อความตรงนี้มีความสำคัญก็คือต้องเป็นชื่อนามสกุลนะคะที่ตรงกันกับ Crowd1 ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ email address นะคะ email address จะต้องเป็น email address เดียวกันนะคะ เมื่อกดลิงก์เข้ามานะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกภาษาได้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีที่มีภาษาไทยให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้กดลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็จะลองกดลงชื่อเข้าใช้นะคะ ก็กดนะคะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ แล้วก็อาจจะมีข้อความให้เรานะคะ แบบนี้ให้อ่านรายละเอียดนะคะ ให้ดีเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เราก็จะมี2ข้อความนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการดำเนินการต่อนะคะ ก็คือเป็นการระบุเจตนาว่าเราปฏิเสธนะคะ การแลกเปลี่ยนนะคะ นี้ก็ให้กดที่ OPT out นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สนใจนะคะ ก็สนใจในการดำเนินการนะคะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการแลกเปลี่ยนและรับข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับจดหมายการแลกเปลี่ยนข้อตกลงก็ให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเลือกที่จะกด OTP out หรือว่า OTP in นะคะ สนใจกับไม่สนใจนะคะ เมื่อกดดำเนินการต่อนะคะ ก็จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับนะคะ สู่ Digital Partner Network นะคะ เร็วๆนี้เราจะแบ่งปันข้อมูลให้คุณทราบเกี่ยวกับขั้นตอนถัดไปในการแลกเปลี่ยนหุ้นของคุณนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ตรวจสอบนะคะ ว่าไอคอนของคุณอยู่บนโทรศัพท์หรือยัง วิธีการนะคะ ง่ายๆก็คือไปกดนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มไปยังหน้าจอหลักก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ Add to home screen นะคะ ก็จะขึ้นว่า DPN เราก็สามารถกด add ได้เลยนะคะ DPN ก็จะมาอยู่นะคะ บริเวณนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นอันจบเสร็จเรียบร้อยนะคะ